ปูพื้นใหม่อยู่เฮือนบ่าวตา
อันมือคีย์บอร์ดสิมา
โอ้
ไม่ได้นี่เพื่อต้องลองอันคิดอันนั้นกระเป๋าแบนแผ่นถิ่นนะ
โอ้กระเป๋าเป็นแผ่นดิ
ชุมแซวกัน
ความรักจากลา มองชะตาของพี่ตกต่
ตกต่ำเลยมาลายอยู่ตกต่ำเจ้าละล่องไปดูแอร์เจ้า
เออบ้านเขามีโลมาส่งตลาดได้ไปหนองบกขนาด
ำรอมาแต่บ่มีขี่มา
โลมาเจ้าส่งกัน
มากินเบียร์เบียร์มิโก้ได้หนิอันขึ้นมานะก็ดุนะ
เรื่องเลื่อมมีบ่
ยูซิละ
ยืนข้างนอกนี่เลื่อมได้
จังสิละอยู่อเมริกาเป็นจังสิละไปบ้านผู้นั้นกินฟรีมาบ้านผู้นั้นกินฟรี
โอ้ยโอ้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 ตาตาอยู่
เจ้าพยายามบอกเนี่ยเขาจะซื้อมีดด้วย
เออเออไปบอกป้า
ว่าอะไรเรื่องเนี่ยของฟรีทั้งหมดเล่าอีก
โอ้ขัดตลาด
กันเล่าได้นะ
ไปบ้านผู้นั้นกินฟรี
เข้าเข้าคือที่บ่มา
เพราะว่าในการจ้องเนี่ยเป็นพี่น้องเขาเลยในการจ้องนี่เราเพลงเนี่ย
การจองเนี่ยมันมีงานมา
หมดพี่น้องเขาบ้านพี่น้องเขาแหละการจ้องน่ะเอาเจ้าได้ยินเพลงบ่
ได้ได้
เนี่ย
พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เด้อเราถือมีด
พ่อแม่พี่น้องยูทูบ
เนี่ย
บอกมันใส่เสื้อสีเขียวอ่อนนี่นะ
คือกัน
วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์มันบอกมาเข้าบ้านมันเด้อ
โอ้
บาต้าแล้วก็นุ่งคือกันเด้บาต้าเด้บาต้านุ่งคือกันเด้บาต้า
กินเงินคนเด้อเสื้อเขียวบ้าก่อน
ระวังไว้หน่อย
บาต้าเจ้าคือนุ่งเสื้อด้วยปลาร้าแล้วว่า
เป็นยังชื่อลาบอกเสื้อเขียวอ่อนมันบ่มา
นี่เหนียวขมๆนะสลัดอเมริกาเนี่ยสลัดอเมริกา
ผมไม่เสือบ่ได้ผมจังหน่อย
มันเจ้าก็เบิ่ง
เออ
โอ้เอาบ่พักกระเดา
บอนบอนได้ยากสาวนุ่มบุก
ซับสะพายมาแน่บัดนี้ซับสะพาย
แม่บอนได้ยากสาวนุ่มบุกบอนได้ทุกสาวนุ่มพานพาบอนได้มีรักมีซ่าบอนท่านเป็นพี่น้องเขา
เอากับแม่ไหน
อย่าอย่าบอก
สามีเราสร้างว่า
เออโอ้ยเวียงจะไปกินตำหุ้ยใส่เจ้า
โอ้ทากินตำมั่วอยู่เลย
โอ้ยมันไปจะมาตำมวยเพิ่นกินนมบัดนี้เนาะเขาบ่ได้
เอาล่างไว้
บ่พอพอ
สองร้อยกว่า
พยายามกินตัวนี้มันแล้ว
เจ้าจิถ่ายกินแล้วบ่เวียงตำ
พวกแม็กเขาก็มวนซื่นได้นะ
กินหลายเติบแล้วมื้อนี้
เขาเบิร์ดเดย์ได้หลังบ้าน
นำจักดอกจะว่าไอเวียงเจ้าก็ดิเอาจักดอกจักมากนะวะ
โอ้ยเบิดเลยดิ
แม่นบ่
สิไปเอิ้นจะอาจจะกินไหน
ว้ายโอตาเอาล้างมาข้างๆมาให้มันบ่กินเนาะว่ะโอ้โหเหมือน
เงียบแล้วเนี่ยเบิดเลยดิ
มันเออประกาศเลย
บ่ต้องมาเข้ามื้ออื่นโอเค
โอ้บ่มาอยู่
อันนี้ก้อยอันนี้ก้อยพันป่ามื้ออื่น
ไม่เก่งแล้วยังไง
ตอบบลูทูธได้เลยอะไรอย่าง
เออไม่
โอ้ย โอ้โหเด้เจ้า
มันจะครับอันต้อง support คนเฮา
ไม่ค่อยยักเอื้อ
บ่เป็นที่ซับสไครอีก
ก็ต้องได้ซับสไครเขา
แม่นบ่
เขาก็บ่ได้เสียอย่าง
อยู่นี่มีข้าวซอยเอาได้
ใส่ฟรีเซอร์ไว้
ซอย
ซับตะไคร้เขาก็ต้อง
โอ้ซอย
ซับสไครมันต้องซอย
โอ้เขาก็บ่ฮู้แล้วว่าที่ของว่าที่
ภาษาอังกฤษเขาว่าซับตะไคร้ถ้าภาษาลาวซอยตะไคร้
ซอย
บ้านกูตำหมอ
โอ้ย
ซอยซอยจังตำซอยจังตำ
บ่ตำรถ
โอ้บ่ได้ตำรถ
ตำเป็นต้นหั่น
บ่บ่เขาเขาก็ซื้อๆละเขาซอยแล้วเขาก็
เออซอยแล้วจังตำโอ้ยซับละ
พวกหาฟลอริดานี่ตัวข่อย
เฮ้ยบ่ไปห้องน้ำบ่คอยตีเอาโมงนี่มันคำเลยบ่แล้วคอยตีเอาคำนี่
โอ้ยบักหลายๆเต็มกระโตหุ้งซื้อเลย
ไป ไปห้องน้ำนี่บ่
ไป
ไปห้องน้ำแกอะไรแกเลย
เพิ่นสวดปัดเพิ่นสิไหวเนาะ
ก็มาตามเนาะตีเอาคำเนี่ยโมงนี่นะโมงคำเนี่ย
แล้วก็สั่งเอาบีน้ำเพื่อดารามาสี่
ถ้าปอบคอยก็ขึ้นมาตีอีกเจ้าใส่ปอบนี่หยัง
เป่าเด้อเป่าเด้อเป่าเด้อ
ซ้ำเขาตัวเอา
ปากของขึ้น
ก็จะได้กัน
นี่ละบ้านคนลาวปลูกปลูกฝังทุกอย่างเลย อันนี้ต้นจีหูดได้ไหนต้นมะกอกก็มีมะกอก ต้นไทรมันอันนั้นดอกบัวผักหอมลาวก็มีนะแถวนี้นะ
งามแฮงบ่
ก็ใส่ลุงใบหันขายเครื่องใน
ข้างแล้วโตบ้านเฮาน่ะเห็นบ่
อันเพียน่ะ
เขาเอาไว้ทุ่ง
งาม
หมดหมดในจอเจียมีแต่ยามนี้ได้โตแบบนี้
เออ
พุ่นเจ้าบุมีบีก็ใส่พุ่น
ให้บ่มี
แล้ววันนี้บีซีโรงงานบีซีโรงงาน
มึงมาซี่ให้กูจะไหน
เอาเท่านี้
หัวเออซี่แล้วไม่หยอกหลังกูอยู่กูก็ว่ากูแหละ
เอานิ้วซีม
โอ้ซี่กับซี่ไปทั้งนั้นล่ะ
สิเริ่มสิเริ่มจกตาแล้ววะนี่
มันตกเลย
เฮลโล
มีแต่สายโซดได้นั่งกินเหล้ากินเบียร์เนี่ย
เออโสดโสดแล้วโสดไปแล้ว
โสด
เต็มหน้าแม่นแม่อะไรเนี่ยนะ
เสื้อเขียวก็โสดเด้
สดอลันตาได้นี่นะสดอลันตาอันนั้นสดใหญ่อันนั้นน่ะ
นี่ส่วนใหญ่
โสด
โอ้ย
หัวหน้าโสดนั่น
พันพี่นะ
บ้านว่าหมอนี่คือทำไม
พี่นาบอกละลาย
บ่นี่โอ้ยังไง
เห็นบ่หัวหน้าโสดแล้วนะ
โอ้ยคักแล้วนะซอยหัวสีไข่แน่บ่ได้เบิ่งแล้วก็ดี
เอาน้ำก้อนกับอันน้ำไม่ไม่เท่า
ซอยหัวสีไข่ก็กดไลค์กดแชร์
แล้วแล้วแล้วแม่เฒ่าของเราน้ำมัน
โอ้สิเบิ่งแม่เฒ่าอีก
เนื้อยังน้ำมันลดเขาบ่ได้น้ำมันลด
จะได้เมื่อนั้นแม่เฒ่ามึง
ลูกเคยเอามาให้มาอีเกี้ยวเอามาให้ก้อย
เอามาให้ก็กินน้ำกันนั่นแหละคันปั่นได้
พันยังหลายอยู่เด้ซี่น่ะบ่ต้องเป็นห่วง
สบายดี
โอ้บ่ต้องเออนะ
พอละ
โอ้ยบ่ได้พอนะยังหลายอยู่
กินนะ
เบิดแล้วนะจะกินต้นมันเป็นยังไง
แม่กับเพื่อบ่
อยู่ในเงิน
บอกซาโพดทำอะไรกัน
เอออันนี้คิดพ่อแล้วจังมาเว้าอันนี้ก็ดี
หกสี่สาม
เออหกสี่สาม
อันนั้นแม่
ปีนเลยเออปีนเลย
แล้วแม่กับเบื่อแม่เฒ่าว่าอย่างไร
แล้ว
ซื้อเลขแล้วบัดนี้
แล้วแม่กับเบื่อแม่เฒ่าว่าแม่อย่างแม่กับเบื่อ
สิบเก้าเก้าเก้าห้าเก้า
น่ะแม่บอก
ไม่ได้มากเลข
<laughs>
มันบ้านพันมากก็เป็นเด็กนะเป็นเด็กครับ
เออ
แต่ว่าเอาไป
เลขแปดออกสามตัว
ตัวพีมัน
โอ้เขากินแล้ว
โอ้ยจะเสียแล้วคุณนะ
เออมือวันเสาร์
แม่นบ่
โอ้ no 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 Thursday นะ
ไปเลย
ศูนย์เจ็ดห้าเออสามตัวหมดแล้ว
โอ้ได้ดับเบิลเงินแน่เนาะ
เจ็ดห้าโอ้เลขแม่
บ่แม่นบ่แม่น
แล้วก็ไปซื้อสามแปด
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่งเลขกุ้งเลขกุ้ง
หนึ่งสามหนึ่ง
เออเลขกุ้ง
แล้วอย่างกับว่าไม่ดู
หนึ่งสามหนึ่ง
บ่เลขอันแม่กระเบื้อ
เราไม่ได้ถามเจ้าอย่าพอ
แม่กระเบื้อเลขบ่อย่าง
ก็มาอย่าพอ
เลขบริสุทธิ์เขานะบริสุทธิ์
เจ็ดหนึ่งเก้า
เอาบักแหลมมันจะงงอ่ะไม่ได้มาคุยอ่ะเอาเลขมาใส่แวงเถอะนะ
แล้ว
จกออกมาตึงใบเนี่ยจะของ
เราได้ดับเบิลได้หันเลขออกสามตัว
ได้ดับเบิลเบิลกินแล้วสามตัวสองแปดสามแปดสองแปดได้ดับเบิล
เออสองแปด มันจะเย็บดอกสองสองตัว
โอ้เลขออกเลขแม่งกระเบื้อหนึ่งเก้าหัวตี
สิบเก้า
เออกับสิบเก้าหนึ่งเก้า
เจ้าจะกินหลาย
แล้วมันออกเจ็ดหนึ่งเก้า
จะกินหลายสิ
แม่งกระเบื้อ
แม่นบอกพันปะ
เออความดันขึ้นเด้ความดันขึ้นเด้พี่เออกินอะไรเออ
เลยพันมาจะกินหลายเลย
ความดันเด้อ
ข่อยกำลังว่าสิก้มลงยาแล้วกินมาทำค่อยเขาว่าโอ้เลขแม่งกระเบื้อบ้องรู้ว่าซั่น
กล้องจะมีอีกบ่หน่วยหนึ่งแบบนี้นะเขาจะได้โฟนแบบเจ้าเอาบ่มีโฟนเลยเดี๋ยวนี้นะบางทีออกกล้องจะทางใครจะโทรหาเสียจังใดฮะ
ไหน
อ๋อจะได้โฟนแบบนี้นะแล้วถ่ายหันใจนี่นะโฟนหันถ่ายบ่เป็น
เออไป
ไปแม่เฒ่าเสื้อตัวหาแดดมึง
เอาเดี๋ยว
เอาแม่เฒ่าไว้
บ่บ่กล้องของเขามันบ่มันบ่เป็นจุ่มคือเห็ดปวกนะบ่เขามักเขามักตัวจุ่มๆคือเห็ดปวกนี่นะ
เอาครบเมื่อกี้เขาเจ้าบีไหมเขาเลย
โอ้
เฮ้ยหมอนี่คือกินไปเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างบัดนี้
กินโคกกินอย่างไปเบิดแล้วเร็วเลยนะ
ขนมก็กินแล้วยังมันอิ่มแล้วยังกินขนมแล้วบัดนี้
ก็คือไอ้ตาเว้านะนะตายบ่ตายตาย
<laughs> แม่นบ่ห้ามบ่ได้บ่
อย่าบ่
โอ้
ได้เจ้าชีวิตไทยก็ยังห้ามบ่ได้
แม่นะโอ้จะตายแล้วจะตายจะตายเลย
ไอเวียงเลยนะไอเวียงเจ้าสิไปแล้ววะ
จีนนั่นบอกว่า
นั่นเรายังบ่เฝ้ามาฟังไอเวียงน่ะแล้วเว้าน่ะยังบ่ได้เฝ้าได้
บ่จะเห็นบ่จะเบิ่งนางจีนน่ะ
นี่นะถามคนนี้
คนบ่ให้เจ้าตายนะมันว่า
บุญบุญปี
บุญ
คุณปี
ฟังฟังร้องเพลงคาราเบะ
ลิ้นบ่ดีเขานะบ่ดี
โอ้เขาก็ลิ้นบ่เป็นธรรมดาเจ้าบ่ปิดคือบ่ปิดกันไหนไปเอาฟากนั่นเนี่ย
มือแกน
เอามาแล้วบ่อยู่นี่บ่มีโอเกนไม่อยู่นี่นะเขาบอกมานะ
ตบเวอร์มันเป็นตบเวอร์
ลม
นั่งรอ
แม่ว่าให้ลมถึก
ไปเซิร์ฟใหม่มา
ไปเขาสิเฮ็ดเฮ็ดศพมันกลมๆมันเลยแปะ
โอ้ไปเซิร์ฟ
ศพแปะ
โอเลยว่ะ
ที่ไหน
จะออเดอร์จะได้บออเดอร์ไปจะปลาออเดอร์อยู่บออเดอร์
เอามาหลายเนี่ย
เร็วๆเร็วๆไอเวียง
มาสองอัน
ไอเวียงเราว่าเราอยากกินตำมั่ว
เริ่มความเมื่อเขาเลยงามเลย
อย่าไปตำเด้อจะน้อยตำมาแล้วว่าเราอยากกินอะไรกันนี่กลัวมีตัวอย่าไปงมมันหลาย
เอาบ่ให้ใส่แม่ไปแล้ว
โอ้บ่อย่าไปงมมันหลายจะน้อยมันอักเสบได้อย่าไปได้
หน้าสีเกลือมาหลายหลาย
เอาปล่อยมันโลด
โอ้
เอาปล่อยมัน
โอเค
โอเคพิซซ่าเพื่อนโอเคพิซซ่ายังเนี่ย
มันกินมันเรือมาจะของน้ำของน้ำเนี่ย
บ่บีมา
มาบ่ทิมแล้วบ่ทิมแล้วของของ
เอาไว้เบียร์นะไหนนี่
โอ้ใส่ได้อีกใส่ทุกข้อนี่
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้
เขาบอกอยู่
เออกินเลยอิ่มเลย
โอ้ก็มันเป็นข่อยมือมันเขาไล่มันคืนมามันเก็บแล้วอยู่งานน่ะนะเป็นแบบนี้ซื้อ
เขาไปถามแล้วบักยางแม่นมันว่ามันเป็นพอดีเมื่อเจอบ่ว่าอย่าง
เออ
ซันนี่ก็ถือซันนี่ก็ถือกินนี่
เอาจะบอกว่าอย่างนี้
ซันนี่ก็ได้กลับมาแล้วก็ได้ไปใหม่มื้ออื่น
เป็นยัง
ให้มันไปมันบ่มีเวียกบักบักซันนี่กับเออบักซันนี่นะ
บ่แม่นจะคนก็ไม่เคยขึ้นแล้วเขาไปแทนเล่าแล้ว
โอ้
ยังยังยัง
เพราะว่า
กินเจ้าหวะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เอา
เขาคู่เนาะ
เขาว่าเจ้าจะไปเสียวันที่สิบแปดอยู่วัดหวะ
ของสมาคมลาวเหรอ
แม่นบ่ล่ะ
บ่บ่บ่
เอ้า
ตุมุดบ่ได้บอก
คู่เคียงกันอันนั้นบ่หมอนี่ก็
เจอสอบไปสักเพลง
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท่าไข่ที่จำได้ดีเอออีกคู่หนึ่งเป็นของเจ้าเคยเห็นบ่ก่อนนี้แต่มา
ดองดอง
ไว้
ดองไม่บักแดงอยู่
หาไปโลดไปโลดก็ละ
บักแดงนี่มัน
มื้อนี้มีคีย์บอร์ดมาได้ร้องเพลงมื้อนี้ซ้อมเพลงโอ้ยหายากเว้ย
โมเพชร
มีมือคีย์บอร์ด
เพลงไป
เนี่ยสอให้เท่าไหร่บ่ได้หรอกเนี่ย เอาเอาเพลงยัง เอาเพลงลองลองเข้าหน้าหองเนาะ
มือแรกได้ว่าเพลง
เฮ้ย
เบาแบนแทนทีน
เออ กับหักเครื่องยากสองเพลง
โน่โน่โน่
เออ
แล้วก็มีสาวบ้านเกิน
เออสาวบ้านเกิน อ้าวผู้ใดเป็นสาวบ้านเกินล่ะ แต่เขามาก็ได้ล้างมืออีหลีนะเบียร์บางเทื่อพอบ่มี
แต่ล่างอีหลีบอกเถอะล่าง
เนี่ย
มันถือ
เบียร์ล้างมือ แต่มันอยากเหนียวเหนียวหน่อยนึงก็อย่ามันต้อง
ประเทศมหาเศรษฐี
แล้วก็อยู่แคนาดาอยู่แคนาดาเปิ้ลเฮาเร็ว บ่ได้ว่ามาไข่กุด
แต่ว่าแค่น่าจะ
เจ้าของเมาเบียร์ละเมาเบียร์หลายเติบเลยสิร้องเพลงได้บ่
จะไปหาไอ้โมลองไป
ไกลๆนี่ เจ้ายังไม่เห็นอะไรยังเห็นเลย
พี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยกินก้อยไทยใต้ เว้าสู่ฟังเนี่ย เออบอกมาให้เนี่ยอยากฮู้ว่ามันแสบขนาดใดว่าก้อยไทยใต้นั้นเป็นยังไง ข่อยก็อยากกินคือกันอยู่แต่ว่า
เสือซีพิง
เออ ว่ามันเป็นยังไงก้อยไทยใต้
ก้อยปลา
ก็อยากกินอยู่เฮ้ยก้อยปลาบ่โอ้โอ้ก้อยปลาไทยใต้เฮ็ดเขาเจ้าว่าบ่แม่นก้อยไทยใต้เด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าว่าก้อยปลาไทยใต้เฮ็ดว่ามันแซ่บอีหลี มันแซ่บอีดีอีดีอีดอ
บอกไปหาผักซูอีก
ไปหาผักซูให้แล้ว
ไม่ได้กินแล้ว
บ้านเราหูผักซู
หมูนะวะ
บ้านเราอ่ะ บอกไป
เขาบอกเขาไปหาผักซู
บอกไป
เมื่อหนาเจ้าไปเสพอยู่บ้านข่อยเจ้าบ่ได้ถือคีย์บอร์ดไป
ก
ระลำมัน
ก็สิคือกันหั่นล่ะมื้อนี้บุญคนเลียข่อยว่าสิไปเซิงถ้าว่ามีคนมาเซิงเนาะข่อยข่อยก็เซิงนํ เออคันเขาบ่อยากเซิงแล้วก็ข่อยเฮ็ดหยังบ่ได้ อืมแล้วอีกคิดนะข่อยสิได้ไปเซิงอีกเพราะว่าเขาเจ้าอยากให้มีคนไปเซิงนำกันหั้นนะ เออ เออมีการคึกคืนเออเออต้องได้เซิงเพราะว่ามื้อบุญปีใหม่ลาวเฮาต้องมีเซิงเนาะพี่น้องเนาะ
ฝนตกฟ้าห้องนี่
เออให้ให้ฝนตกฟ้าลงมาเออเซิงเอาฟ้าเอาฝน
ผู้ใดมา